อืม เอา ว่าไงคุณลุง โอ้โห มาตกปลาปะเนี่ย แน่นอนใช่ไหม
Oh, hello.
โอ้ไง
Checking in on that lighthouse again, I see.
มาเช็คประภาคารอีกแล้วใช่ไหม ใช่ครับ ผมเนี่ยเป็นนักซ่อมมือทอง โอ้โห เป็นเกาะเล็กๆ มีต้นไม้แบนๆ อุ๊ย ว่าไงเจ้าหนู
Welcome back to the island.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะฮะ ครับ ไม่เป็นไรเจ้าหนูไม่เป็นไร อันนี้อะไรเอ่ย
Would you like an apple?
แอปเปิลหน่อยไหม ไม่ไม่ สักลูกก็ดีนะ
Would you like an apple?
เอาเอาไม่ได้ เนี่ย ต้นไม้ที่เต็มไปด้วยแอปเปิลน่าอร่อย คือตัวเกมมีแค่นี้เหรอ คือเดินตรงๆมาเลยใช่ไหม ไม่มีอะไร โอเค เปิดประตู โอ้โห ตรวจสอบ ไม้เก่า โอ้โห เพลงปิดเลย เพลงอย่างหลอน อันนี้เป็นห้องอะไร มีเตียงนอน อืม ฉันไม่เคยนอนค้างคืน ตู้เปิดได้ อันนี้ไม่มีอะไร โอเค จะมีอะไรแห่ใส่หน้าปะเนี่ย ตรวจสอบรูปภาพ Build to last อืม ไป ขึ้นไปซ่อมกันดีกว่า รู้สึกว่าเราจะเป็นพนักงานซ่อมพวกไฟใช่ไหม เพราะว่าประภาคารมันก็เป็นไฟแล้วเนาะ อันนี้คืออะไร use กึ๊บ อือหือ อ๋อ เป็นการเลื่อนเครื่องลงมา เช็ค เอาละ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย มันใช้ได้แล้ว ฉันเสร็จธุระแล้ว กลับไปที่เรือ อ๋อ ดึงแมชชีนขึ้นไปที่เดิม ก็คือเลื่อนอีกทีหนึ่งใช่ไหม นี่ ปั๊บ โอเค แล้วเราก็กลับไปที่เรือครับ แค่เนี้ย วันๆ เปิดประตูให้ด้วยอะ เป็นคนดี
Feel free to take one. We have plenty.
อืม เอาไปเถอะนะ สักลูกนึง ไม่เป็นไร ผมเกรงใจ หนูกลับก่อนนะ
Have you seen my dog? She's missing.
เห็นหมาผมไหม เธอหายไปอ่ะ หมาตัวเมียเหรอ คุยกับแมวไม่ได้นะครับ อย่างน้อยเกมนี้ก็ยังมีอะไรที่ปกติอยู่ นั่นก็คือการคุยกับแมว อ๋อ มีเคาะบ้านได้ เคาะได้ ลุงผมกลับก่อนนะ เจอกัน
See you, pal. Be careful out there.
เจอกันพาว เดินทางระมัดระวังด้วยล่ะ ขอบคุณครับ ไปกลับเรือ สัปดาห์ที่สามสิบห้าโอ้โหทำงานนานจังวะ อยู่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย ว่าไงลุง ไม่ได้เจอกันนาน
Oh, back at it again.
กลับมาอีกแล้วเหรอ
Aren't you tired?
ไม่เหนื่อยหรือไงเนี่ย ไม่เหนื่อยลุงไม่เหนื่อย เดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะเนี่ยเออช่วงนี้เศรษฐกิจยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วย ว่าไงเจ้าหนู ไม่ได้เจอกันนาน
Please let me know if you see my dog.
ช่วยบอกทีว่าหมาผมอยู่ไหน ไม่รู้เหมือนกันเจ้าหนู คนนี้ก็ยังถือแอปเปิลเหมือนเดิม
Why don't you want any of the apples?
ทำไมนายไม่หยิบแอปเปิลไปสักลูกนึงอะ ก็ไม่หิวเพิ่งกินมาที่บ้าน มีเด็กมาวางไว้ ไม่เป็นไรเราทำธุระของเราให้เสร็จดีกว่า โอเค รีบทำรีบกลับครับผม อืม เช็ค ซ่อมเครื่อง เรียบร้อย มีฝุ่นนิดหน่อย โอเค มาปัดปัดถูถู งานเสร็จกลับบ้านนอนครับ วันวันหนึ่งทำงานแค่นี้ สบาย ก่อนกลับเนี่ยเราก็ต้องลาทุกคนด้วย
Everyone loves our apples.
อืม ทุกคนรักแอปเปิลของพวกเรา ครับ กลับก่อนนะเจ้าหนู
Her name is Bella.
เธอชื่อเบลล่า
She's small and she has a red collar.
ตัวเล็กแล้วก็มีสีแดง หมาอะไรสีแดง ลูบแมวก่อนหนึ่งที ก่อนกลับบ้าน เอ้ย เกาะนี่มันแปลกๆนะเนี่ย ลุงกลับก่อนนะ
Well, I hope it was worth it.
เอาละ ฉันหวังว่ามันจะใช้งานได้นะ แน่นอนลุงผมช่างซ่อมอันดับหนึ่ง กลับบ้านนอน สัปดาห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โอ้โห อุ้ย อุ้ย แล้ว ลุง ลุงโอเคป่ะครับ
They act like that lighthouse is more valuable than human life,
พวกเขา ทำเหมือนว่าไลท์เฮาส์มันมีค่ามากกว่ามนุษย์อีก
including yours.
นายก็ด้วย โอ้โห ผมไม่เกี่ยว มีอะไรม่วงๆตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม มี ผมรู้สึกว่ามันเริ่มแปลกแล้ว มันเริ่มไม่ปกติ อุ้ย เจ้าเหมียวตาแดง โอ้โห เป็นไรเนี่ย แผลเต็มตัวเลย
Something keeps attacking me at night.
มีบางอย่างโจมตีผมตอนกลางคืน ผม พี่ว่าไอ้แมวตัวนี้แหละ หนู พี่ว่าไอ้ตัวข้างๆนั่นแหละ แน่นอน อะไรเนี่ย แอปเปิลเน่า ถือจนเน่าเลยเห รอ
This hasn't happened before.
มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เฮ้ย จะมีอะไรแห่ไหมเนี่ย ไม่มีนะ อุ้ย วันนี้มีรูปดาวมาด้วย เออ สวยดี ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆนะผู้ชม เราก็ขึ้นมาซ่อมเครื่องเหมือนเดิม แล้วก็กลับบ้าน อึ๊บ โอเค โอเค ไม่มีอะไรต้องซ่อม โอเค เสร็จแล้ว กลับเรือ อุ้ย มีอะไรข้างบนด้วย เมื่อกี้มองไม่ทันครับ แต่ว่ามีอะไรข้างบนด้วยไม่รู้ เออว่ะ เดี๋ยวคราวหลังผมต้องเงยหน้ามองข้างบนหน่อยละ เฮ้ย อะไรอะ มีอะไรอยู่ใต้เตียง เมื่อกี้ผมเห็น มีอะไรบางอย่างอยู่ใต้เตียงครับ ลองเปิดเพลง โอ้ เพลงก็แปลกๆ เตียงก็แปลกๆ ทุกอย่างมันแปลกไปหมด
I'm not feeling well.
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แน่นอน แอปเปิลเน่าขนาดนั้น
Be careful.
ระวังด้วย นะ
It isn't safe here anymore.
ที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว ไอตัวที่ไม่ปลอดภัยตัวข้างๆหนูเนี่ยเมี้ยว ตาแดงเลย มันจะมาคลืดคลืดอีก ไม่ต้องเลยไปข่วนเขา ลุง อาบน้ำบ้างนะ โอ้โห เน่าหมดแล้ว
It's just a matter of time before your little boat sinks to the bottom of the ocean.
แค่รอ เวลา ก่อนที่นายจะจมลงไปใต้ท้องทะเล เอ้า ทำไมอะลุง รอเวลาไรเรือผมมัน เรือแข็งแกร่ง โอ้โห สัปดาห์ที่สองร้อยเก้าสิบหก อุ้ย รู้สึกว่าหมอกมันหนาขึ้นปะ ว่าไงลุง ไม่อาบน้ำอีก
Heard someone going to the lighthouse a moment ago.
ฉันได้ยินว่ามีใครบางคนเข้าไปในประภาคารไม่นานมานี้ มีใครเข้าไป งานเข้าแล้ว เข้าไปเจอใครไหมเนี่ย ไงเจ้าหนู
Think I know what happened to Bella now.
ผมว่า ผมรู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเบลล่า อืม อย่าบอกนะว่าหมาโดนแมวกินน่ะ ไม่เอานะ วันนี้ยังถืออยู่อีกเหรอ
Do you hear them?
ไหนได้ยินเสียงเขาหรือเปล่า
Voices.
เสียงอะ อันนี้อะไรอะ เลือด รอยเท้าที่มีเลือดนะครับ The Machine โอ้โห แอปเปิล เศษแอปเปิลเต็มเลย เศษแอปเปิลเต็มเลยครับ ตรงนี้ก็มีแมวตกปลาเพิ่มมา หุย นี่มัน มีเส้นผมแล้วก็เศษเนื้อ บนเอ่อบนพิลโล่บนอะไรอะหมอนข้างเหรอเอ้ยบนหมอนเออ มีเส้นผมแล้วก็เศษเนื้อบนหมอน ใครมาทำอะไร อุ้ย เครื่องมันลงมาอยู่แล้วอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ข้างบนอะไรครับนะ โอเค ซ่อมเครื่องเลยแล้วกัน ไหนก็ลงมาแล้ว โอเคตอนนี้มันสามารถดูแลตัวเองได้แล้ว หมายความว่าไง เครื่องดูแลตัวเองได้ด้วยเหรอ ไปขึ้นไป โอเค กลับบ้านแล้วมันไม่ปกติแล้วที่นี่ มันเริ่มแปลกๆแต่ก่อนกลับเราต้องคุยก่อน
I hear them every day now.
ฉันได้ยินเสียงพวกเขาทุกวันเลย หนู
You help me?
ช่วยผมได้ไหมได้โปรด ไอ้หนู
Please?
พีซโอ้โห หนูไปกับ พี่
You help me? Please?
ไปเร็ว ขึ้นเรือกับพี่ไป
Please?
โหเสียงเสียงเราสงสารมาก ไปเร็วดันไม่ได้ โอ้ยอยากช่วยอ่ะมันช่วยไม่ได้อ่ะ มาปล่อยให้อยู่บนเกาะนี้ผมรู้สึกว่าเด็กน่าจะเป็นอะไรที่ปกติสุดแล้วน่าจะเป็นคนปกติสุดแล้วครับ
There are many,
พวกมันมีมาก
and they are all after you.
และพวกมันทั้งหมดก็ตามนายมา โอ้ my god หมายความว่าไง ใครตามผมมาไม่มี สัปดาห์ที่โอ้โหอ่านไม่ทันแล้วอ่ะ หกสิบ โอ้ อันนั้นคือตัวอะไร โอ้โห ดูต้นไม้ตอนนี้ก็เป็นแบบต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรวะเนี่ยลอยเต็มไปหมดเลย บ้านเต็มไปด้วยเลือด ต้นไม้สีม่วงขึ้นเต็มเลยแม่ และแมวแล้ว แล้วโอ้โห แล้วเด็กหายไปไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่า
You're lucky I'm full right now.
ตอนนี้นายโชคดีนะเพราะว่าฉันอิ่มแล้วโอ้โหแน่นอนมันกินเด็กเข้าไปแล้ว แล้วคนเนี้ย แอปเปิลเน่าแล้วครับเน่าแบบสุดๆตาดำด้วย คุณได้ยินแต่เสียงแมลงวัน คือคือผู้หญิงตายแล้วเหรอ คือแบบเน่าจนตายครับ แล้วห้องเนี้ย อันนี้มีเสียงอะไรด้วยอะ อะไรอะ นี่คือ โจ เอ้าเพื่อนร่วมงาน โจมาทำงานที่นี่เหมือนกัน โจตาย โอ้อะไรล่ะ ตรวจสอบหน่อย ตรวจสอบได้ไหมไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้ มันผุดขึ้นมาครับ โอเคผมว่าเรารีบซ่อมรีบกลับดีกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบตาฝาดไป มันไม่ใช่เครื่องอ่ะมัน มันเหมือนหัวใจอ่ะมันมีเสียงแบบตึกตึก อะไรเนี่ย ไหนเช็คดิ อะไรอ่ะ it's over มันจบแล้ว คืออะไร เราทำอะไรอ่ะ อันนี้คือเราฆ่ามันทิ้งเหรอ หมดธุระแล้วกลับไปที่เรือ โอ้โหยังมียกกลับไปที่เดิมอีก ไปขึ้นไปที่เดิม โอ้โห โอเคครับกลับกลับกลับ กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วไปแล้วครับ คนนี้มีอะไรไหม อุ้ยอุ้ย อุ้ยมีขู่ มีเสียงขู่ แล้วแมวอ่ะ
Thanks for not snitching on me to the kid.
โอ้โหแมวขอบคุณ ที่ทิ้งเด็กไว้ให้ประมาณเนี้ย ไม่เป็นไร อยากเอากลับไปก็เอากลับไปได้อยู่ดี ผมกลับก่อนนะลุงผมคงไม่มาล่ะ
Good riddance.
เออโล่งอก อุ้ย แล้วนี่คืออะไรอะ ตอนแรกไม่มีนี่ โอเคลุงลุงโล่งอกผมไปละผมคงไม่มาละที่เนี้ย อะไรก็ไม่รู้ ไปละกลับบ้าน อุ้ย เฮ้ย อ้าว จมน้ำ ตรงทั้งเกาะมีชีวิตหมดเลยครับ อ๋อแล้วก็ที่เขาบอกว่ารอเราจมน้ำ อือหือ